สวัสดีนะครับนักเรียนวันนี้คุณครูจะพาพวกเรานะครับไปเรียนรู้วิธีการหาค่า x ของมุมที่โจทย์ต้องการคำตอบด้วยการสร้างเส้นขนานบนรอยหยักครับซึ่งวิธีการนี้จะใช้กับโจทย์ที่เกี่ยวกับเส้นขนานนะครับที่มีลักษณะเป็นรอยหยักซ้ายรอยหยักขวารอยหยักซ้ายรอยหยักขวารอยหยักซ้ายรอยหยักขวาสลับกันหรือแม้แต่เป็นรอยหยักขวาก่อนแล้วก็มารอยหยักซ้ายรอยหยักขวารอยหยักซ้ายก็ได้หรืออาจจะเป็นรอยหยักบนรอยหยักล่างรอยหยักบนรอยหยักล่างสลับกันไปเช่นนี้ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับเราไปดูตัวอย่างกันเลย จากตัวอย่างนะครับโจทย์กำหนดให้ส่วนของเส้นตรง เอ บี และส่วนของเส้นตรง ดี ซี เนี่ยขนานกันและโจทย์ให้มุม เอ บี อี นะครับมีขนาดเป็นสามสิบสี่องศา บี อี เอฟ มีขนาดเป็นห้าสิบแปดองศาและมุม ดี ซี เอฟ มีขนาดเป็นเจ็ดสิบหกองศาโจทย์ถามหามุม อี เอฟ ซี นะครับว่ามีขนาดเป็นเท่าไหร่ดังรูปเลยนะครับขั้นตอนที่หนึ่งครับนักเรียนจะต้องสร้างส่วนของเส้นตรงขึ้นมาหนึ่งเส้นครับให้ขนานกับเส้นตรง เอ บี แล้วก็ขนานกับส่วนของเส้นตรง ดี ซี ครับและส่วนของเส้นตรงนั้นต้องลากผ่านที่จุด E นะฮะลากผ่านตรงรอยหยักเลยนะครับและส่วนของเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งที่สร้างขึ้นมาก็จะต้องลากผ่านที่รอยหยัก F นะฮะตรงจุด F ดังรูปนะครับ อ่าคุณครูสร้างส่วนของเส้นตรงขึ้นมานะชื่อว่าส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น ฮะลากผ่านที่จุด E ตรงรอยหยักพอดีนะครับเราก็จะพบว่าส่วนของเส้นตรง เอ บี กับส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น เนี่ยมันขนานกันครับพอมันขนานกันปุ๊บเส้นนี้คือเส้นตัดครับเลยทำให้สองมุมนี้เท่ากันเพราะเป็นมุมแย้งครับเห็นไหมฮะเป็นสามสิบสี่เท่ากันเพราะเป็นมุมแย้ง นะครับจากนั้นครับเราก็ไปดูว่ามุมทั้งหมดเนี่ยมันมีขนาดเป็นห้าสิบแปดองศาถูกไหม เพราะฉะนั้นครับมุมเล็กๆตรงนี้นะครับหรือว่ามุม เอฟ อี เอ็ม นะฮะ เอฟ อี เอ็ม มุมเล็กๆตรงนี้นะครับจะมีขนาดเท่าไหร่ก็มีขนาดเท่ากับห้าสิบแปดลบออกด้วยสามสิบสี่ครับดังนั้นมุมเล็กๆที่อยู่ตรงนี้จึงมีขนาดเป็นยี่สิบสี่องศาครับ เราไปดูส่วนของเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งที่เราสร้างขึ้นมานะครับก็คือส่วนของเส้นตรง โอ พี นะครับตั้งชื่อว่าเป็น โอ พี เราจะพบว่าส่วนของเส้นตรงสองเส้นเนี่ยขนานกันแล้วเส้น อี เอฟ เนี่ยเป็นเส้นตัดครับเลยทำให้มุมเล็กๆที่อยู่ตรงนี้นะครับหรือว่ามุม พี เอฟ อี เนี่ยนะครับมีขนาดเป็นยี่สิบสี่เหมือนกันเพราะเป็นมุมแย้งนะครับ อ่าเท่ากันมีขนาดเป็นยี่สิบสี่องศาเหมือนกันครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปดูว่าส่วนของเส้นตรง โอ พี กับส่วนของเส้นตรง ดี ซี เนี่ยนะครับมันขนานกันและเส้นตรง ส่วนของเส้นตรง เอฟ ซี นี่คือเส้นตัดครับเราก็จะพบว่ามุมเนี่ยเป็นเจ็ดสิบหกมุมข้างบนนี้ก็ต้องเป็นเจ็ดสิบหกเช่นกันเพราะเป็นมุมแย้งครับ เห็นไหมครับเป็นสีฟ้าๆนี้นะครับเป็นเจ็ดสิบหกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นครับมุม x นะครับที่โจทย์ต้องการหานะครับหรือโจทย์ถามหาเนี่ยก็คือมุมทั้งหมดนี้ นะครับมุมทั้งหมดนี้ก็เกิดจากการนำ ยี่สิบสี่ ไปบวกกับ เจ็ดสิบหก ครับ เพราะฉะนั้นคำตอบจึงเป็น หนึ่งร้อย องศานั่นเองครับ